เฮ้ย มึงเชิญกูทำไม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
มึงรู้ไหมใครคืออันดับหนึ่งในวงการ RoV
ไม่
กูนี่แหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงนะกูเลยมึงจะหนึ่งหนึ่งกูไหม
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยโอ้กูปิงกูปิง
ฮ่า
กูปิงเฉยๆกูให้โอกาสมึงกลับบ้านมึงกลับไหม
ไม่กลับ
มึงตายเดี๋ยวกูส่งมึงกลับบ่อ
กลับก็ได้
อ้าวกูต่อให้ก่อนสองตัวไอ้น้องกูเล่นลอเลี้ยวมาหมื่นกว่าเกมไม่เคยแพ้สจวด ใช่ไหมยาย ผมไม่เคยแพ้สจวด Oh my god มึงไงนะมึงวิ่งเข้าไปเหรอมึงวิ่งเข้าไป มึงเข้ามาดิไปกูต่อยมึงสองตัว
ผมโดน
มึงแพ้กูไหมล่ะเก๋าเหรอเดี๋ยวกูเหลาให้หมดพวกเก๋าเลย
วันนี้แหละมึงเละมึงเละ
ใครชนะเป็นที่หนึ่งของตลาดนี้
เห็นว่าการศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
มึงเคยตายคาป้อมไหม
โอ้โห
มึงเคยตายคาป้อม
โอ้โห
ต่อให้ก่อนจะได้ใจ
พี่ใช่ไหมเนี่ย
พี่ว่าใครชนะ ผมกับมันอะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำร้านฟูยุเติมถูกปลอดภัยภายใน 5 นาที และสิทธิพิเศษสำหรับ FC เบียร์ฟันก็แปลงเมื่อเติมครบ 100 บาท จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อ เพียงแค่บอกว่ามาจากเบียร์ฟันก็แปลงที่จะเติมเกมคิดถึง ฟูยุ
เฮ้ย มึงเชิญกูทำไม
ผมโชว์ก่อนอ่ะ
โชว์มึงตอนไหน
เมื่อกี้
เออ โชว์มึงตอนไหน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เมื่อกี้ไง
มึงแกล้งเรามึงอะ
เครื่องมันฟิตเครื่องมันฟิต
มึงกลัวทำไมมึงขำทำไม เอากูตลกเลย
ยกที่หนึ่ง
มึงเอากูตลกเลย มึงเอาทำไมมึงเอาทำไม
ผมหลุดพี่
หลุดอะไร
ผมหลุดพี่
มึงรู้ไหมใครคืออันดับหนึ่งในวงการ RoV
ไม่
กูนี่แหละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงนะกูเลยมึงจะหนึ่งหนึ่งกูไหม
หนึ่งหนึ่งเอาผ่านห้องมา
ได้เลย
โอ้โหไปหมดแล้วมึงอะ ทั่วสมองแล้วนะ
เข้าเกมเลย
มา
ถ้ามึงเห็นแล้วมึงเข้ามา
ได้
มึงจะล้อมันไก่นะ กูจะเริ่มมา สาวมึงเหรอ
ไม่ใช่
มึงไม่มีทางที่ชนะกูได้หรอก น้อง
เกมเริ่มแล้ว มา
มึงโม้นักหนาเหรอมึงเก่งอ่ะ มึงโม้นักหนาเหรอ เก็บเลือดครับเก็บเลือด เฮ้ยอย่ากลัวอย่ากลัวอย่าโลกอย่าโล กอย่าลกอย่าลน
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยโอ้กูปิงกูปิง
ฮ่า ฮ่า
กูปิงเฉยๆกูให้โอกาสมึงกลับบ้านมึงกลับไหม
ไม่กลับ
มึงตายเดี๋ยวกูส่งมึงกลับบ่อ
กลับก็ได้
อ้าวเฮ้ย มึงไม่ใจด้วยว่ะมึงไม่นักเลงพอด้วยว่ะ
โคตรกระจอกเลย
มา มา
มาโยกกูอยู่นี่แหละ
มา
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 ไปไหน มึงชวนกูไปไหนกูต่อให้ก่อนสองกูไอ้น้อง
ฮ่า
กูเล่นลอเลี้ยวมาหมื่นกว่าเกมไม่เคยแพ้สจวต ใช่ไหมยาย ผมไม่เคยแพ้สจวต
Oh my god
เดี๋ยวมึงรู้ มึงเข้ามาดิ มึงเข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิ มึงไงนะมึงวิ่งเข้ามามึงวิ่งเข้ามา
อ้า
มึงเข้ามาดิไปกูต่อยมึงสองตัว
ผมโดน
มึงแพ้กูไหมล่ะ
ผมโดนได้ไงเนี่ย
กูต่อให้ตอนแรกสองตัวกูต่อให้น้อง เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอ เจ๋งเหรอมาดิ เจ๋งเหรอมาดิไปไหนพี่
เอ้ย
เจ๋งเหรอมึงลกไปดิ เก๋าเหรอเดี๋ยวกูเหลาให้หมดพวกเก๋าเลย
วันนี้แหละมึงเละมึงเละ
มุดหวยไหนวะ
เจ็บแล้วทำไม
กูไม่ได้เก็บกูเดินไปชนเอง
ฮะ ฮะ
พวกเก๋า
ไปไหนแล้ว
ปิงครับเนี่ยกูปิงครับใครชนะเป็นที่หนึ่งของตลาดนี้
เห็นว่าการศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
ฮ่าฮ่าฮ่า
มึงเคยตายคาป้อมไหม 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 มึงเคยตายคาป้อมไหม
โอ้โห
มึงเคยตายคาป้อมไหม
โอ้โห
กูถามว่ามึงเคยตายคาป้อม
โอ้โห
ต่อให้ก่อนจะได้ใจน้อง
พี่ใช่ไหมเนี่ย
พี่ว่าใครชนะ ผมกับมันอะ เดี๋ยวผมทำให้ดูพี่เฮ้ยมึงเงียบจังอะมึงเงียบจังอะมึงเม้มเหรอ มึงเม้มเหรอหรือว่ามึงอะไรมึงเม้มเหรอมึงฟิกแล้วมึงลกแล้ว มึงฟิกเหรอมึงลกแล้วมึงลกแล้ว มึงฟิกเหรอ เออ กูฆ่ายังคาป้อมอ่ะ ฆ่ายังคาป้อมอ่ะ
อ้า ฮ่าฮ่าฮ่า
คนอย่างพี่เอาจะในป้อมเป็นน้อง
พี่เริ่มแรงแล้วนะเนี่ย เริ่มถึกแล้วด้วย
กูเล่นมาล้อเลี้ยวมาหมื่นกว่าเกมเนี่ยไม่เคยแพ้สจวต เฮ้ยมึงขึ้นถอยด้วย มึงขึ้นถอยด้วยเหรอ มึงขึ้นถอยด้วยเหรอ ขึ้นถอยด้วยเหรอ
โอ้โห
มึงขึ้นถอยด้วยเหรอ มึงขึ้นถอยด้วยเหรอ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
มันติ๋มเกิน
เกิน
ไหนบอกเก๋าไหนบอกเก๋าวะเดี๋ยวกูเล่าให้
เมื่อกี้ผมต่อให้เขาครับเมื่อกี้
อะไรนะ
อย่าใจเสียครับอย่าใจเสียครับ
มึงดูกู
อย่าใจเสีย
มึงดูกู มึงดูกู
โอ้
แล้วมึงดูกู
โอ้โห
ยังไงอ่ะ มึงมีเข้าหัวเลยเหรอ
โอ้โห
ดูกู งอ
โอ้โห โอ้โห
มึงดูกูมึงดูกู
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
น่าจะรู้นะใครคืนดับหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
มึงเป็นไรมึงไม่ไหวมึงไปรับยาช่องสองนะ
เป็นโรคซึมเศร้าต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลศรีธัญญาได้เลยนะคะ
เอาเลยเอาเลย เปิดก่อนได้ปูเหรอจ๊ะ
โอ้
ปูเหรอจ๊ะเปิดก่อนได้ปูเหรอจ๊ะใครอ่ะ ใครอ่ะ
โอ้ย
ใครไม่รู้เปิดก่อนใคร
จะไม่โดนเอา
ใครไม่รู้เปิดก่อนใครไม่รู้เปิดก่อนเนี่ยมันจะได้ปูใครไม่รู้เปิดก่อนมันจะได้ปูอยู่เนี่ยลองไปดิลองไปดิเองไปดิ
ว้า
เลยปานี้นะให้โอกาสมาเยอะแล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ไม่ไหว
เป็นไรมึงไม่ไหวมึงมากูให้มึงอีกหนึ่งชีวิต
ได้ไงวะ
เร็วบอลแตกแล้วมาเร็วเลย
ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
อีกเข้าไปเร็ว นั่นแหละไว้มึงอีกหนึ่งชีวิต
มา
มากูมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วเนี่ย มึงเอาไปไหนมาแล้วเนี่ยมึงจะไปไหน เฮ้ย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 โปหรือเปล่าเนี่ยโปหรือเปล่าเนี่ย
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ
เฮ้ย
วิ่งไปดิมึงให้อะไรอ่ะมึงให้อะไรอ่ะ
อ้าว
ปล่อยไปก่อนแล้วคลิปจะตีแตกแล้ว
ผมเกือบล่วงครับ
เฮ้ยคลิปตีแตกแล้วน้อง มันไหวกับพี่หรือเปล่ามันไหวกับพี่หรือเปล่า
อ่ะ
มันไหวกับพี่หรือเปล่าอ่ะ เอ้ยมึงวิ่งตีแตกเลยอ่ะ
จะไปไหนเหรอ จะไปไหนเหรอ
เฮ้ยไม่
จะไปไหนเหรอ
ไม่ตีเผินดีกว่า
จะไปไหนเหรอ
ไม่ตีเผินดีกว่าเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เล่นทีเผลอนี่หว่า เอาเลยครับเอาตัวไหนครับ
ใครจะเป็นลำดับหนึ่งของตลาด
น้องๆนูๆดูไว้พี่ตบไปกี่ตัวละ พี่อันดับหนึ่งแห่งวงการเราพี่ ตบมันให้ดูเลยเอเนี่ย
มา
ขอกูยังไม่
ไปแล้ว
มึงไปไหนมึงวิ่งแล้ว มึงวิ่งแล้ว มึงวิ่งแล้ว
โอ้โห
มึงวิ่งแล้วมึงวิ่งแล้ว มึงวิ่งแล้ว มึงวิ่งแล้ว
ไม่รอ
มันจะเกิดทันไหมเนี่ยคลิปจะจบบ้านแล้ว อันดับหนึ่งของการวีหนู
พูดรู้เรื่องไหมเนี่ยบอกว่าอย่าไปเล่นกับมันมันสกปรก
ไม่นะไอ้คลิป
มันน่าสมเพชเกินอ่ะ
ไม่นะ
มึงจะแพ้เพราะคลิปเหรอวะ
ไอ้คลิป
เฮ้ย
ไอ้คลิป
เฮ้ย มึงรู้ยังใครคือที่หนึ่ง
นี่คือที่หนึ่ง ในวงการ RoV ฮะ
กาแทบเท้าพี่
ฮะ
กาแทบเท้าพี่
อะไรเนี่ย
เงาเลยอ่ะ
อะไรพี่เนี่ย
นับหนึ่งสาม
หนักนะมึง
เดี๋ยวพาไปเดินอ้อมตลาดเขาเราไปเดินอ้อมตลาด
ไปแบบนี้เลยแล้วพี่
อะ